ในปี 2026 Lamborghini สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกับการเปิดตัว Lamborghini Urus รุ่นใหม่ ที่หลายคนยกให้เป็น SUV ซูเปอร์คาร์ที่แรงและหรูที่สุด ในยุคนี้รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหรา และความเร็วระดับตำนานของ Lamborghini ที่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เมื่อเห็น Urus 2026 ครั้งแรกทุกสายตาจะหยุดอยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกอันดุดัน และโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมกันชนหน้าขนาดใหญ่ ที่มีช่องรับอากาศขยายกว้าง ช่วยเพิ่มทั้งความเท่และสมรรถนะการระบายความร้อนไฟหน้าเลดทรงเฉียบมาพร้อมลายไฟแบบ Y Signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Lamborghini ด้านข้างของรถ เน้นเส้นสายคมกริบล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตเน้นความแข็งแกร่ง ด้านท้ายถูกปรับให้ดูดุดันขึ้น พร้อมชุดท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความแรงแบบไม่ต้องพูดอะไร เปิดประตูเข้ามาภายในจะพบกับความหรูหราระดับซูเปอร์คาร์แท้ๆห้องโดยสาร ใช้วัสดุพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์หรืออลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งแบบสปอร์ตทรงกระชับออกแบบ ให้รองรับแรง G ได้เป็นอย่างดีพวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมหลายฟังก์ชันที่วางตำแหน่งอย่างลงตัวหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ ให้ข้อมูลครบถ้วน และคมชัดระดับสูงหน้าจอกลางระบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียงเพิ่มความสะดวกสบายสุดล้ำสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ด้านหลังยังให้พื้นที่กว้างขวางกว่ารุ่นก่อนทำให้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง โดยไม่เสียเอกลักษณ์ความเป็นซูเปอร์คาร์นี้จึงเป็นจุดเด่นของ Urus ที่แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วไป เพราะนอกจากความแรงแล้ว ยังสามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์อีกด้วย ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย และช่วยขับขี่ Lamborghini จัดเต็มไม่แพ้ใครมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทันสมัยทำให้การขับขี่รถซูเปอร์ SUV คันนี้ปลอดภัย และมั่นใจในทุกเส้นทาง หัวใจสำคัญของ Lamborghini Urus 2026 อยู่ที่สมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.0 ลิตร ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้มีแรงม้ามากกว่า 700 แรงม้าแรงบิดมหาศาล ช่วยให้เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงประมาณ 3 วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุดพุ่งแต่กว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ตอบสนองได้รวดเร็วระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือทางออฟโรด Urus ก็เอาอยู่ ระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในเวลาเดียวกันโหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายแบบเช่น Strada สำหรับถนนทั่วไป สปอร์ตสำหรับความเร้าใจและ Corsa สำหรับสุดยอดประสบการณ์ความแรงของ Lamborghini เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามเป็นเอกลักษณ์ ยังคงอยู่เพิ่มอารมณ์ความเป็นซูเปอร์คาร์ในทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง สำหรับราคาคาดการณ์ของ Lamborghini Urus 2026 ในประเทศไทย คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และการปรับแต่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยากครอบครองซูเปอร์ SUV ตัวจริงที่รวมทั้งความแรงความหรูและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียว Lamborghini Urus 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ แต่มันคือผลงานศิลปะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังความหรูหรา และความเร็วระดับตำนานใครที่เป็นสายซูเปอร์คาร์หรือชื่นชอบความเร้าใจบอกเลยว่ารุ่นนี้คือตัวท็อปของวงการ SUV ที่ไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียว